สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้จะมาคุยกับ ท่านผู้ชมนะครับใน ประเด็นที่น่าสนใจก็คือการออกการก่ออาชญากรรมทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งการก่ออาชญากรรมทางโซเชียลมีเดียนั้น เราคงเห็นได้เยอะนะครับในสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำนะครับจากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำเนี่ย <coughs> เราจะเห็นการก่ออาชญากรรมในลักษณะเช่นนี้ เยอะขึ้นนะครับจริงๆพอเศรษฐกิจตกต่ำปุ๊บการก่ออาชญากรรมประเภท ลักวิ่งชิงปล้นนะครับก็จะมีมากขึ้นนะครับก็จะเห็นทุกๆวันเห็นถี่เห็นบ่อย โดยเฉพาะกรณีลักทรัพย์ นะครับวิ่งราวทรัพย์เนี่ยเราจะเห็นบ่อยนะครับแต่ในยุคที่ทันสมัยขึ้นการเวลาเปลี่ยนแปลงไปนะครับ การก่ออาชญากรรมนะครับ จากอดีตเนี่ยที่พัฒนาขึ้นมานะครับเป็นการก่ออาชญากรรมในรูปแบบของการก่อเหตุในโซเชียลมีเดีย นะครับการก่อเหตุในโซเชียลมีเดียเนี่ยถูกพัฒนามาเป็นลำดับนะครับตั้งแต่ระยะแรกเนี่ยก็เป็นการโทรศัพท์ นะครับในการ หลอกให้โอนเงินนะครับก็โทรศัพท์ไปให้ไปกดตามตู้ เอ ที เอ็ม บ้างโดนหลอกว่าโทรมาจาก ดี เอส ไอ บ้างโทรหลอกว่าโทรมาจากตำรวจบ้างโทรมาจากธนาคารบ้าง ซึ่งอย่างเงี้ยเนี่ย เป็นระยะกลางของการพัฒนานะครับก่อนที่จะมาในรูปแบบที่ผมว่าคือการก่อเหตุในลักษณะของโซเชียลมีเดียนะครับ การก่อเหตุในลักษณะของการ ก่อเหตุอาชญากรรมทางโซเชียลมีเดียนะครับ มีวิวัฒนาการมาเป็นระยะระยะนะครับระยะหลังเนี่ยมี Twitter Facebook นะฮะ ไลน์ ขึ้นมานะครับ การก่อเหตุอาชญากรรมจึงพัฒนาขึ้นตามลำดับนะครับ แต่สมัยก่อนเนี่ยการก่อเหตุมันก็จะเริ่มต้นจากการโพสต์ลักษณะโจมตี การเขียนข้อความใน เว็บไซต์ในการโจมตีหรือ หลอกลวงนี่นะครับ พอเกิดการพัฒนา <coughs> ในยุคการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ <coughs> นะครับ ก็เราก็จะเห็นว่ามุมในการหรือกลยุทธ์ในการที่จะก่อเหตุหรือการก่ออาชญากรรมเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงขึ้น นะครับตามลำดับ นะครับการเปลี่ยนแปลงโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของเล่ห์กลอุบายนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ เล่ห์กลอุบายวิธีแล้วก็ใช้วาทกรรมในการเปลี่ยนแปลง ในการหลอกลวงนะครับของกลุ่มอาชญากร นะครับที่จะมาเล่าให้ฟังนี้คือกลยุทธ์ของอาชญากรที่ทำนะฮะเช่น กลุ่มที่มีการซื้อขายของทางโซเชียลมีเดียเช่นเสื้อผ้า นะครับ กระเป๋านะฮะเงินทองเนี่ยนะครับก็มีการซื้อขายทางโซเชียลมีเดีย เป็นอุปกรณ์ของเก่าของมือสองอะไรต่างๆของใหม่ก็มี นะครับก็จะมีการจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาสำหรับมาที่เรียกว่า Facebook นะครับ ใครจะซื้อก็ซื้อได้นะครับก็ซื้อก็บอกว่าซื้อตกลงก็บอกว่าซื้อนะครับซื้อเสร็จแล้วก็มีการให้โอนเงินไปล่วงหน้า พอโอนเงินล่วงหน้าเสร็จ คนที่อ้างว่ามีของเนี่ยก็ไม่ส่งของไปให้นะสิ่งเหล่านี้ก็คงเป็นปัญหา อ่าเป็นการก่ออาชญากรรมนะครับทางโซเชียลมีเดีย ตอนหลังเนี่ย ก็มีการส่งของไปจริงฮะแต่ส่งของไปเป็นก้อนหินบ้างนะซื้อโทรศัพท์มือถือได้ก้อนหินอะไรเงี้ยนะก็คงมีข่าวที่เราเห็นบ่อยๆแล้วก็ ที่สำคัญคือ ก็มีการใช้ นะฮะอ้างตนเป็นเจ้าหน้าที่อ้างตนว่าเป็นคนมีอำนาจนะฮะ หลอกว่าส่งของพอส่งของไปพอมีการจะเอาผิดก็ขู่ว่ามีอำนาจได้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับนี่คือการ คือการก่อเหตุทางโซเชียลมีเดียแต่ในเรื่องของการจับกุมของเจ้าที่นะฮะปัจจุบันการเปลี่ยนแปลง ทางวิวัฒนาการพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยแล้วก็ วิวัฒนาการทางสังคมนะฮะในยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยนะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงโดยให้ มีหน่วยพิเศษปัจจุบันมีหน่วยนะฮะที่ติดตามนะครับ ในการเอาผิด กับคนที่กระทำความผิดลักษณะเช่นนี้โดยตรงเลยเขาเรียกว่าอปทเนี่ยเป็นตำรวจองค์ หน่วยตำรวจดิจิตอลเนี่ยฮะก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบเลยโดยตรงนะฮะ ซึ่งการตรวจสอบของตำรวจดิจิตอลเขาจะตรวจสอบหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook Social Media Facebook Line นะครับ Twitter นะครับ YouTube นะฮะก็จะมีการตรวจสอบกระบวนการเหล่านี้ อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีคนทำงานซึ่งซึ่งคงซึ่งขึ้นตรงกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่ทางด้านความมั่นคงเนี่ยก็จะมีหน่วยที่อีกหน่วยหนึ่งนะฮะ ที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงโดยเฉพาะนะฮะก็เป็นหน่วยพิเศษผมไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับก็จะมีหน่วยเนี้ย ในการตรวจสอบเรื่องความมั่นคงโดยเฉพาะซึ่งเราก็เห็นนะฮะว่าการก่อเหตุ ทางอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์เนี่ยหรือว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมีขึ้นมากมีเยอะนะฮะแล้วถูกพัฒนามาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น บางทีคนที่ได้รับฟังสื่อเหล่านั้นเนี่ยก็เชื่อประมาณนี้นะฮะนั่นคือในเรื่องของความมั่นคงนะถามว่าการจับกลุ่มเนี่ยนะนอกจากที่ผมเรียนให้ทราบว่ามีเจ้าที่ละกลยุทธ์ละนะครับความเป็นมาละ การจับกลุ่มเนี่ยเขาสามารถจับกลุ่มได้ไหมจะเรียนให้ทุกท่านทราบนะครับสำหรับท่านที่มาเล่นโซเชียลมีเดียหรือว่าเพิ่งมาศึกษาการใช้ไอโซเชียลมีเดีย การก่ออาชญากรรมที่ จับกลุ่มคนร้ายง่ายที่สุดง่ายที่สุดเลยเราเรียกว่าง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือ การก่อเหตุทางคอมพิวเตอร์ครับเพราะว่ามันจะมีหลักฐานบางคนว่ามีหลักฐานได้ไงไม่มีหลักฐานหรอกนะครับมีหลักฐานครับ มีหลักฐานที่ว่ามันคืออะไร ไอ พี ไอ พี คืออะไรมันเป็นที่อยู่ สมมติว่าท่านใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ นะฮะเครื่องใดเครื่องหนึ่งที่ท่านไปโพสต์อะไรลงไปหรือไปตอบหรือไปไปกระทำการแชร์ลงไปเนี่ยนะที่กระทำความผิดเนี่ย หลักฐานนั้นเนี่ยมันจะถูกบันทึกไว้ไม่ใช่จะเฉพาะตัว Facebook อย่างเดียวที่เห็นหน้าท่านหรือไม่เห็นก็แล้วแต่บางคนบอกโอ้ย เปลี่ยนหน้าไปแล้วนะจะไปหมิ่นพระบรมเดชานุภาพก็ได้จะไปด่าใครก็ได้ไปโพสต์ด่าด่าใครก็ได้ เราเรียนให้ทราบนะฮะท่านโพสต์ไปหนึ่งครั้งมี ไอ พี ขึ้นเลย ไอ พี มันมาจากไหนที่ไหนเวลาไหนเมื่อไหร่อย่างไรด้วยนะฮะมันละเอียดยิบเลยนะโซเชียลมีเดีย แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ นะครับอย่างไอ้โทรศัพท์มือถือที่บอกโอ้ยเราไม่รู้หรอกโทรที่ไหนเขาไม่รู้หรอกมันสามารถตรวจสอบได้มือถือก็ง่ายไม่ไม่ยากเท่าไหร่ นะครับมันก็ใช้ตรวจสอบทางอีมี่ก็ได้ตรวจสอบทางเครือข่ายก็ได้สามารถตรวจสอบได้หมดในระบบดิจิตอลนะครับ นั่นหมายความว่าเรียนให้ท่านทราบนะฮะมีคนถามผมมาว่าเยอะว่าการก่อเหตุทางอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์เนี่ย สามารถทำการจับกุมได้ไหมได้นะครับดำเนินการได้ไหมได้ไม่ยากครับ อาจจะใช้วิธีการปิดกั้น จะใช้วิธีการเข้าไปจับกุมโดยตรงการออกหมายเรียกการออกหมายจับเนี่ยทำได้หมดนะครับแล้วก็จะรู้ตัวบุคคลไหมรู้ครับรู้มันชี้ ไอ พี ก็ชี้ที่อยู่เลย นะบางคนบอกอุ้ย นะคนร้ายในยุคใหม่เนี่ยเขาพัฒนานะไปก่อเหตุที่ไหนไปก่อเหตุร้าน ร้านคอมพิวเตอร์นะฮะไปเช่าคอมพิวเตอร์เล่นเกมแล้วก็ ก่อเหตุ เวลาเวลานั้นปุ๊บเนี่ยถึงเวลาปุ๊บเนี่ยอ่าบางคนบอกไม่รู้หรอกเดินออกจากร้านคอมพิวเตอร์แล้วไม่รู้ผู้ต้องหาถูกจับเยอะนะฮะจากกรณีเคสไปก่อเหตุลักษณะเช่นนี้เขาไปดูจากไหนฮะ พอคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นมันก่อเหตุใช่ไหมครับสมมติเครื่องกอไก่มันก่อเหตุพอก่อเหตุปุ๊บเนี่ยเขาก็ดูจากวงจรปิดวันเวลาเดียวกันในช่วงก่อเหตุก็จะเห็นตัวบุคคลก็จะออกบอกออกหมายจับนะฮะตามอ่าตามที่วงจรปิดมันชี้เห็นก็จะออกหมายจับแล้วออกหมายจับเรียบร้อยก็ให้ก็ให้ตำรวจในท้องถิ่นก็ช่วยสืบสวนนะไปติดตามจับกุมเอาคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะครับนั่นหมายความว่าใครก่อเหตุอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์แล้วแล้วคิดว่าการก่อเหตุลักษณะดังกล่าวไม่ถูกจับแน่นอนสบายรอดนะครับไม่มีความผิดอะไรประมาณนี้ความผิดเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ สามารถตรวจสอบแล้วก็สามารถที่จะจับกุมได้ง่ายมาก นะครับเจ้าที่ถึงสามารถจับกุมได้ตลอดถ้าเขาจะจับนะฮะถ้าเขาจะจับเนี่ยก็จับกุมได้สำหรับผู้ที่กระทำความผิดตามพระราช พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยถูกพัฒนามา เมื่อก่อนไม่มีละมาพัฒนามาเมื่อก่อนก็กฎหมายหมิ่นประมาทต่อไปก็เป็นพรบคอมปีห้าสิบ ปีห้าสิบมาแล้วก็มาปรับเรื่อยๆครับ นั่นคือพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะครับที่ถูกเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ให้ให้ทันกฎหมายมันต้องให้ทันกับ กับสมัยนะครับที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งปัจจุบันเรามีกฎหมายเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วทั้งหมดสองฉบับ นะครับแล้วก็การก่อเหตุอาชญากรรมนะครับของอาชญากรนะครับอย่าคิดว่า ก่อเหตุแล้วจะไม่สามารถถูกจับกุมฮะไปหลอกเขาว่า เฮ้ยง่ายง่ายไม่ยากเลยหลอกเขาขายของอ่าแล้วถึงเวลาขายโทรศัพท์มือถือแล้วถึงเวลาเอารูปคนอื่นมานะฮะรูปคนอื่นมาลงลงเสร็จเรียบร้อยก็ อ่าไม่งั้นก็ไปยืมของเพื่อนถ่ายโทรศัพท์ถ่ายถ่ายโทรศัพท์มือถือจากนั้นก็ไปโพสต์ลงว่าจะขายถึงเวลาเขาโอนเงินมาให้ได้เงินแล้วดีใจนะครับ แล้วสุดท้ายก็ส่งก้อนหินแม่เขาเจอหลายรายนะฮะติดคุกฮะ ติดคุกจริงๆฮะตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็จะออกหมายเรียกในครั้งแรกออกหมายเรียกในครั้งสองยังไม่มาก็ถูกออกหมายจับออกหมายจับก็จับถึงบ้านเลย สิ่งเหล่านี้เป็นการก่อเหตุทางอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ซึ่งช่วงนี้ที่ผมมาเล่าเพราะว่าในช่วงสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย มันจะเกิดเหตุอย่างนี้มากนะครับแล้วก็ท่านที่ถูกก่อเหตุลักษณะเช่นนี้นะครับมันปัจจุบันมันมีเขาเรียกว่า social sanction นะครับการต่อต้านทางสังคมนะครับเขาต่อต้านด้วยวิธีไหนเขาเอามาแชร์มาโพสให้เห็นไอ้นี่เป็นใครอะไรอยู่ที่ไหนก็เรียกเป็นการต่อต้านทางสังคม นะครับเราก็จะเห็นการต่อต้านลักษณะเช่นนี้ สอดใส่ข้อมูลเข้าไปนะฮะก็จะมีคนมาแสดงความคิดเห็นอันนี้คือการต่อต้านทางสังคมซึ่งเราได้เห็นได้มากในยุคปัจจุบัน นะครับแต่ ทางกฎหมายแล้วเนี่ยสามารถไปแจ้งความดำเนินคดีในท้องที่นั้นเลยนะครับบางคนถามแจ้งความที่ไหนแจ้งความไปทั่วประเทศหรือเปล่าแจ้งได้ครับหรือเกิดเหตุที่ไหนเราเป็นผู้เสียหายเสียหายที่ไหนคนไล่ที่ไหนต้องไปแจ้งความในท้องที่นั้นหรือเปล่าต้องแจ้งท้องที่เราก็ได้ครับ นะฮะนี่คือพรบคอมพิวเตอร์ใหม่นะครับที่ที่ต้องเรียนว่า ใครที่คิดว่าจะเป็นอาชญากรก่อเหตุในยามเศรษฐกิจตกต่ำก่อเหตุวิธีนี้ง่ายๆส่วนมากความคิดอย่างนี้จะเป็นความคิดของเด็ก นะครับที่ไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายคิดว่าตัวเองรอดแน่นอนคิดว่าตัวเองฉลาดสุดท้าย การก่ออาชญากรรมโดยอาชญากรเนี่ยนะครับก็ตกเป็นผู้ต้องหาทุกรายฮะวันนี้ก็ถามมาผมก็ตอบไปเรื่องการก่อเหตุทางคอมพิวเตอร์เนี่ยซึ่งถี่มากนะสามารถจับกุมได้ไหมดำเนินคดีได้ไหมดำเนินคดีได้หมดนะครับถ้ามีการกระทำความผิดและมีผู้เสียหายชัดเจนนะฮะไม่ว่าจะเป็นหมิ่นประมาท อาศัยข้อมูลอันเป็นเท็จนะฮะไปเอาข้อมูลที่ผิดพลาดมาแล้วมานำเสนอเนี่ยอันเนี้ยถ้าไม่มีการแก้ไขก็ต้องถูกรับผิดชอบด้วยตามกฎหมาย นั่นคือมีโทษจำทั้งจำทั้งปรับนะครับแล้วก็การก่อเหตุอาชญากรรมไม่ว่าจะเป็นเบียนหมิ่นพระบรมเดชานุภาพบอกโอ้อยู่ต่างประเทศนั้นเอาผิดไม่ได้หรอกเอาผิดได้ครับ เพราะว่าการก่อเหตุถ้ามันเห็นในประเทศไทยเนี่ยคนบอกโอ้ยหมิ่นพระบรมเดชาเต็มเลยทำไมไม่มีการแจ้งความคดีเขาแจ้งความคดีไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็การก่อเหตุนั้นถามว่าการก่อเหตุหลายๆครั้งเนี่ย การกระทำกระทำความผิดซ้ำๆๆเนี่ยก็ต่างกรรมต่างมาก็โดนไปเรื่อยโดนไปเรื่อยนะครับก็ มีตัวอย่างหลายคดีนะครับที่ที่เราได้เห็นกันณปัจจุบันนี้นะครับอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังฮะการก่อเหตุทางอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์วันนี้ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาลาไปก่อนสวัสดีครับ